อ๋อโตมาบ่เห็นพ่อพ่อใหญ่คนหล่อคือเก่าเลย
ไพ่นี่แล้ว
จะได้พ่อใหญ่
ใช้อันเช้าชันบ่ได้มานำ
มาแต่เช้าบ่มื้อนี้
ฮะ
มาแต่เช้าบ่
ไม่ได้รถไปเอาเพิ่น
บ่ได้ไปเอาบ่
ไม่ได้รถไปเอาเพิ่น
เออ
บ่พ่อใหญ่
ฮะ
งานยังอันนี้ฮะ
บุญใหญ่ไดบุญบั้งไฟได
อ้าวบุญบั้งไฟใช่บ่พ่อใหญ่โอ
เออบุญบั้งไฟ้
โอ้
บั้งไฟเป็นร้อยกว่าบั้งผู้ใด
ปา
เออบ่ได้น้อยได้นี่ได
ดโต ใส่บ่าวหน่อยได้อจ้ะ
ฮะ
บ่าวน้อมบ่าวบ่าวเจิด
เออมาน้ำหลังคือน่ะตมาคือเดียว
เออเพื่อเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่แล้วเนาะมาตามหลัง
เออเออมามามาทางมานะมาแล้วหักแต่ว่าท่านนอด
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
นี่ขึ้นนี่บ่
พ่อใหญ่มาเฮือนไผจ้ะพ่อใหญ่เนี่ยฮะ
ฮะ
เฮือนไผจ้ะเนี่ยฮะ
เพื่อนลูกหลานนี่แหละนี่นะผมเป็นบ่เดินแล้วก็จะขึ้นจะขึ้น
เออ อืมนั่งนั่งตารางก็ได้พ่อใหญ่นี่เพิ่นปูสาดให้เลยพ่อใหญ่ นั่งอยู่พี่บ่
เขาอันนั้นหาเข่ามาอยู่
โอ้นั่นนั่นบ่ ขึ้นไปได้บ่พ่อใหญ่เนี่ย
ได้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 ขึ้นมา
โอ้โดยโดย
ลงให้เสื้อแล้วเนอะ
มาพี่มาขึ้นมาเชิงพี่ละ
เอามาค่ะกล้องนะมาไว้พี่
เอาสิขึ้นไปนำพ่อใหญ่กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แล้วก็สิได้ขึ้นไป
อ่า เมียเจ้านั่น
เฮือนเพิ่นก่อนบัดนี้โอ้หาก็มาฮอดเนาะ
ไม่ใช่ฉันเราถามหาเจ้า
บอกเขาฟ้าเลย
ฮะ พระเอียด
ฟ้าโอ้ยฟ้าแต่เด้อมาแล้วนะ
ว้า เราคือชุด
สบายดีสบายดีแม่สบายดี
จน
เออสบายดี
โดย สบายดีเด้อแม่ใหญ่เด้อโดยปอพ่อใหญ่บ่นี่เนาะ
เออสบายดี
มาบุญศีลไปจังเด้คือว่าเห็นเพิ่นอะนะมีหยังติดยังแถวแคมทางอะเนาะพ่อใหญ่
เออ
บุญบั้งไฟใช่บ่พ่อใหญ่
บุญบางบางไผ่ได้บุญใหญ่ได้
ฮะโอ้ยเป็นตาอยากลิ้นแท้เนาะ
ประจำปีนะ
มีลำวงอยู่บ่
ฮะ
มีลำวงบ่พ่อใหญ่ตอนแรงนี่
นี่แหละ
มีเบิด
ว้า
คือว่าลำเรื่องบ่
บ่นะ
คือว่าเก็บเงินกัน
โอ้ยเฮือนละแสนรับเรื่องเป็นบ่ละวงนี่ก็
เอาลำเรื่อง
โอ
คืนนี่ก็
มีเงินว่าเงินห้นึ่งสามแสนมีน้ำบ่แลมานั่งพี่
โดยโดยโดย ฮะ
นั่งกินข้าวนี่
คืนนี่ก็ฝนตก
เอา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 
มามามา
เขาก็บ่สิมีเขาเฮ็ดห่างเฮ็ด
นั่งกินข้าวนี่ซะก่อนกินข้าวก่อนน้ำลูกน้ำหลานนี่มา
อ่าเอาเอาก่อนพ่อใหญ่
เข้ามาใช้ชนุกเนาะ มามาชนุกขึ้นมา
เข้าห้องน้ำวะเจ็บท้องวะ
เออเข้าห้องน้ำอ่าชนุกขึ้นมาก่อน
อืม โดย
กินแล้วเราว่ากินก่อนรถ
กินก่อนก็ได้พ่อใหญ่กินก่อน
เออกินน้ำผ้ากินพร้อมเดียวละ เพื่อนลูกหลานได้นี่บ่แม่นว่าบ่อื่นได้ไหน
อืม เออ โอ้ลูกหลานบ่
ลูกหลานจนปานมูลออกแต่เขา ได้มูลนำกันนี่ล่ะ
เออ
อันนี้นะบ่แม่นว่า อันอันนี้นั่นเชื่อทั้งแม่
โดยโดย
อืมเชื่อทั้งแม่อะไรนี่
แม่ตู้เพิ่นเพิ่นเอาได้ซะ เป็นเป็นเป็นแบบใดพ่อใหญ่เป็นพี่น้องกันบ่แม่ตู้ยังได้ซะ
บ่แม่นว่าบ่อื่นดอกนี่ ไอ้หน้าตาก้าจนได้ปันออกจากกัน
บ่พ่อใหญ่
ฮะ
แม่ตู้แล้วก็แม่เพิ่นนี่ได้ซะ
เออเอออันนี้นั่น
เป็นเป็นพี่น้องแบบใดเนี่ย
หลานอันนี้นั่น
หลานใช่บ่
เออ
เออ
หลานหักแต่บอกพ่อเขานั่นเป็นอ้ายก็แม่นแล้ว
โดยโดย โดยพ่อพี่น้องเอ้ย
คอยจะรู้จัก
เออเป็นอ้ายและลูกลุงเด้
เออหลานพ่อพี่น้องเอ้ยหลานพ่อใหญ่
เออ
จะไม่จักเลย
เออ
อันคือแม่นั่นก็
และเหล่าเราจักและเหล่าคอยจัก
ออกจากนี่แล้วแหละแม่นั่นพอพอของแม่แหละนี่
โอ้โดยโดยพ่อใหญ่โดย
ชี้หรอกของแม่น่ะคนบ้านนี้
โดย
แม่นเบิดแล้วนี่แถวนี่แม่นเบิด
อื
ลูกเจี้ยเดียวกันเบิดเลย
ม เอาพ่อใหญ่ลงมือได้ไหมพ่อใหญ่
บ่แล้วชาชนุคน ยังคิดพาไปเฮือนนั่นอีกถ้าเขาว่าอัน้นั้นมารอนอมาเสียก่อน
โอ นั่นน่ะเนาะ อืม
เพื่อนบันบ่
เออๆ
ฮะ
เพื่อนบันพุทธ
เออเฮือนบันเฮือนปองเด็กไปแล้ว
คือยังบ่เห็นบั้งไฟเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยังแล้ว
โอ้ยเขาเอาออกไป
ฮะ
ว่า ไปเศร้าเขาเอา
อยู่วัดพู้นแล้วบางไฟก็ดี
อยู่วัดพู้นบ่
บ่นะช่วงพวกวัยรุ่นเขาซื้อมาจูบลิ้นซื่อ
เออวัยรุ่นเขาซื้อมาจูดลิ้น
จักอยู่วัดจักอยู่เฮือนเขาไปจัก
อืมๆ
วัยรุ่นเขาซื้อมาจูบลิ้นจักอยู่ไสอยู่ไสจักเขาห้องโมงจูบเพราะว่าเขาจะมาโฮมห้องโมงนี่
โดยโดยโดย บ่แม่ไปไปไสเบิดแหละคนในเรือนนี่
บ่ได้มีไผทอดแต่ช่องแม่และชามลูกชายผู้หนึ่งก็อยู่เฮือนกับเฮือนหลังนั้นเฮือนเอื้อยอยู่นอก
เอ ออยู่สองเฒ่าเนาะ
อืม
เออเรือนหลังบักใหญ่เด้นี่แคมทางซ้ำ
คือช่องเท่านี่แหละเป็นบุญแล้วก็อยู่ในบ้านในเมืองบ่มีบุญแล้วก็ไปให้ไปนาน้ำหมูน้ำมันได้นาได้ไก่น้ำกา
เออ โดยโดยโดย พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังท่าเนาะอ่าตัวลงมือโลดเป็นหยังพ่อใหญ่
เดี๋ยวว่าชุบเพิ่นสิไปแหวเอาอันสังสั่นบ่ว่าแหวเอาเนาะ
มื้อนี้ฮะ
เออโอ้ยพอแหวเอาเราแล้วอ่ะ
บ่ได้แว่นะ
มากินนะ
บ่ได้แว่ พังเบิ่งบ่เจิดเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นสิไปเอา
แต่ว่าจะน้อยละเราสิว่าว่าโอ้ยบัดเบิ่กินบัดฮอดบ่ห้องเราอ่ะ
ฮะ
อ่า
เนาะ
เราสิเว้ากับเฮาแล้ว
เดี๋ยวสิถามอันน่ะสาวนกก่อนเออคือว่าเพิ่นใกล้กันบ่ บ่เพิ่นคาเวียกบ่มื้อนี้หรือว่าจั่งใด
ถามมึงดูถามถามเรามึงดูเราไปใช้อยู่ใช้เดี๋ยวนี้นะวานนี่เสร็จเราไปโพ้นวานนี่เราไปธาตุโพ้น
อืม เออวานนี้ไปตัดโพนเนาะ
เราไปธาตุโพ้นวานนี่
อืมๆๆบ่พ่อใหญ่ไผจะเผาเถียงให้พ่อใหญ่
บ่มีไผแล้วมันนี่นะพระเถียงอัดประตูไว้แล้วก็มา
โอ้โดย ฮะ
บ่มีไผดอกมันนี่นะ
อืม
มาจ้างอันเขาอันไปเฮ็ดอันเฮือนรถเมียนให้
โอ้
ล้านหนึ่งผู้ใด เขาเอาแล้วเงินนั่น
อ๋อ เอาคือใช้ว่าสิเอางัวจ้ะพ่อใหญ่บ่แม่นบ่บ่ได้เอางัวบ่
คันมันบ่ขมัง ฮะ บ่บ่เอาเงินจ้างเอา
อื
งัวกับเมียนเฮ็ดได้ใหม่
ม โดยโดยโดย
บ่นั่นแหละงัวน่ะของว่า
บางเทื่องัวมันแพงกว่าได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาแล้วงัวมันก็งัวน้อยฉันมันก็ได้แล้วสองล้านสามล้าน
อืม ฮะเห็นบ่
อย่างน้อยก็สามล้านได้แล้ว
อืม
งูเพียงสองล้าน
พี่มาเฮ้ยมา
อ๋อสบายดีสบายดีอ่าโดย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 
มามาพี่มาพี่
เอ้กินเลยนะกินข้าวเลยไหมพากินข้าวแล้วได้
เออกินข้าวกินน้ำได้
นั่งพี่นั่งน้ำเอาพี่
เออ
มากินเร็วไม่ใช่เลยเขา
มา
มันไม่มันได้เอาเบิดแล้ว
ทำว่า
ค้างกับไป
เออสสบายดีเด้อพ่อใหญ่เด้อสบายดีเด้อโดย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 
ใช้ ใช้ไปยิงโตน่ะ
พูดไปเงิน
นะ
ไปเฮือนลูกสาวเลยเลย
ลูกสาว ลูกทอลูกสาว
นั่นพ่อใหญ่เพิ่นเด้อฮะ
อันนี้ฮะมาตนาบ่ได้เดียวดี
อ๋อมีแต่ผู้หล่อๆพ่อใหญ่เพิ่นก็เต็มสุดมื้อนี้
เออ
เอ
เรียกว่า
อฮะเอากินข้าวเด้ออืม
เอากินเลยไหมกินเลยไหม
อ๋อ
เขาก็ยังท่าชนกชนม
เอารถพ่อใหญ่กินก่อนรถนะพ่อใหญ่
เราเข้าห้องน้ำบ่บ่บ่เขากินแล้วบ่หนึ่งเลยเด้นี่
ไอ้
ฮะ
กินอยู่เฮือนอินนั่น
อิ่มแล้วจ้ะบ่จ้ะ
ไปจ้างเขาไปเฮ็ดอันอันนั้นบ่อนเมียนรถให้
อืม อืม
ล้านล้านปลายนะจ้างเมียอีกต่างหากจ้างผัวต่างหาก
อืม
เมียนั่นค่ะคันบ่ให้เมียพัด
เฮ็ดเพียงเฮ็ด
บ่ให้ผัวไปบัดนี้
บ่เฮ็ดเพียงเฮ็ดขึ้นโลด
บ่จากเมียนบ่อนเมียนรถเอาเข้ามาพี่
เออ
สนุกมามามากินข้าวนี่อ่ะ
เอาไปแม่เลย
นี่ครับ
อ่ะมันสิตุที่ละฮะ
หมอดเองบ่
กินได้เขากินอะไร
เจ้า
เลยกินไหมเอาไป
กินได้
โดยโดยเอาเอา
อ๋อลาบชิ้นได้ ลาบชิ้นงัวได้
เออมา
พี่น้องบ่พ่อใหญ่บ่ผู้นี้เด้อขออนุญาตเด้อเด้อพ่อเด้ออ้ายเด้อเอ
เอาพี่น้องแล้ว
อันนี้นะ
อพี่น้องบ่
เออ
โอ้โดย
เอากินไหมพ่อใหญ่
เขาก็ห้องคอยอ่าว
โดย
เอาได้
โอ้
เออแต่ว่าเขาเป็นหลานนี่
แนวนั้นเนาะ อ่าโดยโดย
พ่อ
อันนี้ยังเป็น
โดยโดย
เขาน่ะเป็นอ้ายของลูกลุงเด้
คนหลานอยู่เลย
โอ้
ที่ดอก ปันหน้าออกจาก
อะ
แม่น
กันนี่
ฮะปานนอก
หน้าคอยขายแล้วให้ชุบพบ้านกอง
โดยโดย
หน้าคอยนั่น
ขายขายขายหน้าโคกนี่
อ
ขายหน้าโคกนั่นื
มอืมอืมอืม
กินไหม
ขายตะกี้เป็น
อืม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 
กินเนาะ
ปันออกแต่เดียวบนเดียวกันเลยแหละ
บ้านแก่
มาได้แม่แม่ใหญ่มาแม่
แก่กินไหม
เอาเอาเอาลงมือได้บัดนี้เด้อ
เอากิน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 
นั่น
คอยนั้นมันสองบ่อนี่แหละคอยสิพาไปเฮือนนั่นลานตัวนั้นอีก
ปาดโต อืม
ขึ้นเฮือนหมอบันนี่แหละครับไปเฮือนทองเด ยังว่าชักท่าชุมหมอหนอมมานี่หมอหนอมมอน
เขาเอิ้นงานเป็นงานบุญพระเวทบ่เนี่ยหรือว่า
บ่บุญประจำปี
บ่งานจักปี
บุญประจำปีเนาะเออจัดคุปีเลยเนาะ
เออประจำปี เออ
โอ้ยเมาบ่ได้พูดแค่เลยนะ
ปีแหละ
ห้วยเมาห้วยเมา
เอาคือว่าวางลังในกระบุญบ่
วันนั้นนี่เนาะ
คุณอยู่บ้านห้วยจังทองน่ะกับบ้านห้วยเมานี่คือกันนั่นกว่า
บ้านเดียวนี่แหละออกไปเป็นที่บ้านแล้วนี่บ้านนั้นนี่นะ
ออกไปบ้านเดียวเป็นสี่บ้านเลยเด้อยู่บ้านตรงกลางนี่กับบ้านหนึ่งอยู่บ้านสุดท้ายผมจะอยู่
โอ้แซ่บเนาะประเทศเนาะ
อยู่ที่
อืม
ทางอันอยู่หาทางมาในกระบุญเนาะวางแล้วนี่
พุ่นโลด เออ
อืม
เออบุญนั่นนี่บุญบ้านนั้นอันนี้นะ
บุญ วางพุทธแข
นี่บุญบ้านนี้
ชิ้นงัวบ่แม่ใหญ่เนี่ย
โดย
งัวแล้วมีแต่งัวแล้วมันชิบกว่าโตบนบ่นี่
เออเฉพาะอะไรถึงแซ่บอันนี้ อ๋อ
ข้ามันนี่
จักของเขาอยู่ว่ะ
รู้นี่นั่น
ตัวเองหากระแตก
อันนั้นว่าว่าชิบสาม
อ๋อ
แม่นบ่
ชิบสามโตว่าใช่
แม่นบ่
ของมัน
ลมงัวสิบสามโตผู้ใหญ่
งัวชิบสามโตคนไหนเขาขามานี่ ไม่น้อยได้
บุญใหญ่เด้อครับเนาะ
ใหญ่เด้บัดนี้คำพาบาแบกมันนี่
บุญใหญ่บุญก้อนบุญเลี้ยงเหล่าเด้
โดยโดย
ห้าสิบบ้านใส่ฉลาก บ่ได้ได้ ห้าสิบบ้านจะว่าหลายเติบไปแล้ว
แม่นบุญเลย
โดยหลาย
ฝนฝนตกพอดีเนาะบุญกะ
อืมวันนี้มันเย็นอยู่
<laughs>
ดีกว่าไปแดดจุดคือระวัง
คึมได้เนาะพ่อใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เจ้า
เออคึมได้มื้อนี้เด้อ
เจ้ามีอันเบอร์โทรอันเช้าชันนั่นโทรเอาเนี่ย
เพิ่นไม่ได้รถมา
ฮะ
เพิ่นไม่ได้รถมา
บ่ แต่ละเจ้าเมื่อเอาเราเนี่ย
ไม่เหมือแล้วมาแล้วพ่อใหญ่ เอาเพิ่นไม่ไปไปเอาทีมงาน
โทรเบิ่งเราก่อนเราคาบ่หรือบ่คา
เออเราบ่คาเลยกา
เราบ่คาจังไปเอา
อืม
เราคาแล้วก็ยา
เราไม่ได้ขา
เราบ่ได้คาบ่แน่ไปเอาอยู่แล้ว
บ่มีรถมาเนาะ
อืม
ต้องให้ทีมงานมาก่อนถึงจะไปเอา
อืม
คือไม่ได้ทีมงานแวะเอาเลยจ้ะ
โทรหาบ่ได้
แนวนั้นโทรหาทีมงานนะ
บักอันนั้นถามเบอร์เจ้าคอยว่าบ่มีเบอร์บ่แลมีแต่นิดอันนั้นวะ
อืม
โทรทางนี้
ไผบ่หยัง
บักอันอันนั้นแหละบักขมันนั่น
อืม
อยากได้เบอร์เจ้า
กินข้าว
เอาคือว่ามีอยู่
กินแล้ว
มีบ่เบอร์
เอ้ย
มีก็บอกเขา
เอาคือว่าเพิ่นโทรมาเออเอานอน
เออมีแล้วเบอร์มันนั่นเบอร์เฮาพี่บ่มีมันจะได้เบอร์
เพิ่นน่ะโทรมาหาเฮาเฮาถึงตอนเฮานอนเนาะ
เออ
เฮาก็บ่ได้รับ
โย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 แล้วมันนี่นะ
เอาแล้วไหนๆอันนี้
เบิ่งแน่นี่นี่นี่เบิ่งเพิ่นผู้นี่
อ่า
จับ
หลานมาใช้ได้บัดนี้
เอาเร็ว
มาหาโทรศัพท์เนาะหลานเนาะบัดนี้เนาะ
โทรศัพท์อยู่นำแม่ตัวได้ใช้ได้เห็นโทรศัพท์เพิ่น
เอามาพัดโค้งนะ
ฮะ
เอาไปดูไป
อันนี้มีน้ำมันนะ
หลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลาน
ไหลกัดนาพี่ถ้าชับอยู่พี่จะให้ไปสั่งอีก
มาหาโทรศัพท์
เออที่หลายๆเลย
เออหลานเนาะเด็กน้อยนั่นนี่นั่นนี่แอวนะ
พัดโค้งสะก้อนหันมันเป๊ะฮะ
สุดยอด
ละ ร้านเฮากันเดี๋ยวนี้แหละติดโทรศัพท์ติดแหงตาก็จนติดอัน
เออ
คุมื้อนี้มีแต่โทรศัพท์ได้คุมื้อนี้ได้
นั้น เขาอยู่ได้นำโทรศัพท์ใจ
อันนี้เฮ็ดบ่เป็นอันนี้โทรศัพท์อันนี้ไหนแล้วซะ
มามามา อ้าวมันเป๊ะผู้ประจักพัดไปในโค้งในหุ่นหุ่นหุ่นมัน
นี่ถ้าหับจะได้นี่แหละไงเขาโทรมาแล้วฮับมันเนี่ย
พ่อใหญ่มันเฮ็ดเป็นนะพ่อใหญ่นะ
เธอเด้อนะคะ
เออ
เพิ่นเฮียนลิ้นนะพ่อใหญ่นะ
บ่เป็นจังนี้อันนี้
เบิ่งเน็ตเบิ่ง YouTube นี่มันเบิ่งได้เบิดช่องผู้ใดไปถ่ายเพิ่นอืม
บ่เป็นดิ บ่เป็นเลย
ไปกว่าปลาเพิ่นมาเพิ่นแห้งเพิ่นจะไปพัดเฉลยนะนะ
อืม
หยิบอันนั้นไปลูกไป
เอาพัดข้างในอีกไหม
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่แหละกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเออมื้อนี้ก็มื้อบุญใหญ่เอาติดตามตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เออเออ
โดยโดย